สวัสดีครับ ชุดต่อนกอีลุ่มนะครับมี4ชิ้นมี บ่วงนะครับ มีลำโพง มีแฟลชไดรฟ์เสียง แล้วก็หุ่นยางนะครับหุ่นอีลุ่มยางกลางปีกนะครับ วิธีปักนะครับวิธีดักอีลุ่มนะครับ นี่ผมปักรอไว้แล้วนะครับจะเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อเนี่ยจะปักล้อมนกเลยนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะครับ ล้อมตัวนกนะครับบ่วงผีเสื้อบ่วงเดียวเหมือนกันเลยครับวิธีปัก แล้วก็บ่วงที่เหลือนะครับบ่วงที่เหลือจากเราล้อมนกนะครับ เราจะปักเป็นแถวเดียว ตามคันนากรณีนกมาเวียน นะครับนกมาเวียนมันก็จะติดบ่วงไอตัวนู้นก่อนนะครับ ถ้ามันพลาดไอตัวนู้น มันก็จะมา เข้าถึงตัวนกนะครับ มันก็จะโดน ไอตัวที่ล้อมนกนะครับ ส่วนเครื่องเสียง เราก็เปิดไว้แล้วก็เอาใบหญ้าแห้งนะครับปิดนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะนี่คือตัวนกยางนะครับ ล้อมตัวนก ใครที่สนใจชุดต่ออีลุ่มก็โทร 0937730398 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม สวัสดีครับ